ค่ะจากคาเฟ่นะคะเราก็นั่งกินกาแฟขนมนะคะเราก็มาจุดเช็คอินนะคะจุดนี้พลาดไม่ได้ที่เคยมาแล้วแล้วก็วัดนี้สวยมากประทับใจมากวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ
มันเป็นยังไงวัดนี้
ก็ วัดนี้นะคะก็เป็นวัดพระพุทธรูปนะคะวางซ้อน5องค์แบบ เหลื่อมล้ำกันแบบอย่างสวยงามเลยแล้วก็วัดนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เป็นสถานปฏิบัติธรรมแล้วก็ชาวบ้านหลายคนมองเห็นลูกแก้วอ่ะลอยขึ้นท้องฟ้าแล้วก็หายเข้าไปในหุบเขานะคะว่าไอ้ลูกแก้วเนี่ยเป็น พระสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านะคะลอยมาก็เลยถือเป็นสถานศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ตั้งชื่อว่าผาซ่อนแก้ว
อืม
เดี๋ยวเรามา
ผมเห็นมี พระสงฆ์เดินอยู่ต้องหลายรูปแสดงว่ายังมีพระปฏิบัติธรรมอยู่
ธรรมที่นี่ก็ยังปฏิบัติธรรมให้
ที่นี่
อธิษฐานให้พ้นทุกข์มีแต่ความสุขนะคะ
ค่ะอีกมุมหนึ่งก็สวยของวัดนี้นะคะก็เป็นพระมหาเจดีย์ด้านหลังทิพย์นะคะแล้วก็ชเวดากองค่ะก็มุมนี้ก็สวยงามมากขึ้นมาฝั่งนี้ก็จะมองเห็นพระพุทธรูป5องค์เรียงซ้อนกันค่ะมุมนี้ก็สวยงาม
อืม